ครับผมONN VERDY on Socialcam ครับ คืนนี้คืนสุดท้ายในพัทยาครับ
ไม่ไม่ได้เอา
เรามาเรานี่เรามาที่ตลาดเอ่อผมเรียกว่าตลาดเคหะแล้วกัน เพราะมันอยู่ข้างติดกับเคหะ
ของพี่มันเป็นไอ้นั่น
มาหาอาหารเย็นทานกันครับ
คอถ้ามันไม่ติดอ่ะกูลงน้ำตอนนั้นอ่ะไม่ติด
ครบครบ
โดดลงไปตุ้มสร้อยแม่งหล่นเว้ยไม่รู้ตัว
นี่ครับ คนนี้คนนี้ใครแม็กเลยครับ ดูดูแต่งตัวดูการแต่งตัวข้างบนโอเคครับ ข้างล่างเสื้อคาเฟ่เดย์ โอ้ยกางเกงนักเรียน แต่รองเท้านี่ ไหนหยุดดิหยุดดิไหนหยุดดิ
โคตรเท่เลยอะ
มามาเต็มอ่ะ นี่นี่ไม่บอกไม่รู้ดูดูจากหน้ากับการแต่งตัวเลยเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าอยู่สาทรนี่เชื่อเลยว่าเป็นคนในพื้นที่เลยเนี่ย
คนนอกพื้นที่ครับ
มันนอกพื้นที่
นึก นึกว่าเป็นชาวเลดูแต่งตัวโคตรอินดี้เลยอย่างเงี้ย ไม่บอกว่ามาจากสาทรนี่ไม่เชื่อเลยนะพี่
พี่นัทคืนนี้มันต้องขวดอย่างนั้นนะ
โอ้ย
เอาเปล่า
กูว่าเป็นโรคกระเพาะตายอ่ะ
ก็พอรวยอะ
กูพูดได้คำเดียวว่าจุ๋งเลยอ่ะ แค่คือ
ก็มีเหลือแค่นั้นเองเลย
แล้วก็กำลังจะมาทานร้านเดิมกันนะฮะ ไว้เจอกันกับ พัทยาพาเพลิน ครั้งที่สี่ครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นอันนี้เลยพิเศษเลยครับ
ผมเอา